สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Channel มาดามณัชคนอ่านดวง The Seeker Tarot คลิปนี้มาดามจะมาดูผู้ที่เกิดทั้ง สิบสอง ราศีกันนะคะ ประจำเดือนธันวาคมปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เราจะมาดูกันนะคะว่าผู้ที่เกิดทั้ง สิบสอง ราศีในช่วงเดือนธันวาคมนี้จะเป็นอย่างไร เราก็มาถึงชาวราศีพฤษภกันแล้วนะคะ ผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบสี่ พฤษภาถึง สิบสี่ มิถุนายน เราจะดูนะคะว่าชีวิตโดยรวมการงานการเงินความรักสุขภาพโชคลาภมีไหมเจ้านายลูกน้องบริวารเพื่อนร่วมงานคิดอย่างไรกับคุณศัตรูลับๆศัตรูเปิดเผยจะมีไหมจะมีคดีความหรือมีอุบัติเหตุอะไรเกิดขึ้นหรือเปล่าหากมีจะป้องกันอย่างไรก่อนอื่นมาดามขอเรียนชี้แจงก่อนนะคะว่าเป็นการพยากรณ์แบบรวมๆกว้างๆไม่ได้เฉพาะเจาะจงท่านใดไม่ได้เอาดวงของใครมาตั้งบางครั้งอาจจะมีการคลาดเคลื่อนเกิดขึ้นได้หากไม่ตรงกับท่านใดมาดามขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะสำหรับใครที่เข้ามาแล้วถูกใจในคำพยากรณ์อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะสำหรับใครที่เข้ามาใหม่อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวสารการแจ้งเตือนจากมาดามใครสนใจอยากจะเช็คดวงกับมาดามอย่างละเอียดช่องทางการติดต่อเข้าไปที่เพจของมาดามค่ะดูดวงไพ่ยิปซี by มาดามณัชหรือใครสนใจอยากจะเป็นนักพยากรณ์มืออาชีพอย่าลืมเอ่อเข้าไปที่สยามดวงเอ่อขออภัยค่ะเข้า Google พิมพ์สยามดวงอะคาเดมี่ search หามาดามณัชคนอ่านดวงนะคะมาดามสอนลูกเต๋า oracle อยู่ในสยามดวงอะคาเดมี่หรือใครสนใจอยากจะเรียนศาสตร์แปลกศาสตร์ใหม่ที่มาดามกำลังเปิดรับรุ่นที่สองอยู่ในขณะนี้นะคะจะเปิดสอนในวันที่ สิบ ธันสิบ มกราคมปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ คือศาสตร์มหัศจรรย์โดมิโน เริ่มเรียนกันวันที่ สิบ มกราคมปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ตั้งแต่เวลา สิบนาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกาสอนทุกวันอาทิตย์ หก ครั้งจบ ที่สมาคมโหราศาสตร์นานาชาติสาขาบางขุนนนท์จบแล้วสามารถขอใบประกาศจากทางสมาคมได้เลยใครสำรองที่นั่งตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ ยี่สิบ ธันวาคมปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จะได้ส่วนลดค่าเรียน หนึ่งพัน บาทนะคะ ใครสนใจสอบถามรายละเอียดทักเข้ามาใน inbox ของมาดามได้เลยค่ะ เอาละค่ะเราจะมาดูกันนะคะว่าชาวราศีพฤษภในช่วงเดือนธันวาคมนี้จะเป็นอย่างไรก่อนอื่นขออนุญาตชาวราศีพฤษภทุกท่านขอเป็นตัวแทนจับโดมิโนแทนคุณนะคะ <coughs> เราจะดูกันแบบจักรราศีดังนั้นมาดามจะจับโดมิโนทั้งหมดสิบสองชิ้น <coughs> หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง หกหก ห้าห้า หกแปด ห้าแปด ห้าเก้า เก้าศูนย์ สามเจ็ด ห้าศูนย์ สองเจ็ด สองหก หนึ่งหก และสี่สาม <coughs> ทีนี้เรามาดูว่าชาวราศีพฤษภนะคะ ในช่วงเดือนธันวาคมนี้ เป็นช่วงของการที่เรียกว่า มีเสน่ห์นะ มีเสน่ห์ต่อทุกเพศทุกวัยนะคะ เพราะฉะนั้นเอาความมีเสน่ห์ออกมาใช้ให้เป็นประโยชน์ ด้วยการที่เรียกว่าใช้คำพูดคำจาที่นุ่มนวล รู้จักอ่อนน้อมถ่อมตน ทำตัวให้เป็นคนน่ารัก ก็จะมีคนเมตตาสงสาร รักใคร่ แล้วก็ส่งเสริมเรานะคะ จากการที่เรียกว่าเขาอาจจะเข้ามาติดพันเราเลยก็ได้ หรือสำหรับบางคนก็มีเสน่ห์กับเพศตรงตรงข้ามนะคะ ดังนั้นชาวราศีพฤษภในช่วงเดือนธันวาคมนี้อาจที่จะทำส่งผลให้เกี่ยวกับเรื่องหน้าที่การงานเกี่ยวกับเรื่องรายได้ที่มันอาจที่จะทำให้เราเนี่ย ซื้อง่ายขายคล่อง อาจจะมีการที่เรียกว่าเงินทองผ่านมือเข้ามาอยู่ตลอดเวลานะคะ นี้เรามาดูถึงว่าชาวราศีพฤษภในช่วงเดือนนี้รายได้ของคุณจะเป็นอย่างไร รายได้ของคุณเนี่ย มีโอกาสที่จะ เพิ่มทวีมากขึ้นกว่า ที่ผ่านๆมานะคะ อาจจะส่งผลว่าปลายปีนี้ทำให้คุณมีรายได้ที่ดีขึ้นนะคะ อาจจะใครที่ทำธุรกิจอยู่ก็ธุรกิจ มีโอกาสที่จะเติบโตขยับขยายส่งผลทำให้รายได้ ทวีคูณมากขึ้นกว่าเดิม หรือใครที่ทำงานประจำอยู่ก็อาจที่จะ ได้รับความเมตตาเมตตาจากผู้ใหญ่จากเจ้านาย แล้วก็มองเห็นความขยันของคุณ หรือมองเห็นความอาจจะให้โบนัสหรือขึ้นเงินเดือนให้คุณด้วยความเสน่หาก็ว่าได้นะคะ <coughs> ขออภัยค่ะ เสมหะมันเยอะจริงๆ ถ้าไม่กระแอมแล้วมันพูดแล้วอยู่ดีๆเสียงมันจะหายไป ก็ต้องขออภัยจริงๆเลยนะคะ ทีนี้เรามาดูถึงว่าสำหรับชาวราศีพฤษภท่านในช่วงเดือนธันวาคมนี้รายได้คุณดีแบบนี้แล้วรายจ่ายล่ะ รายจ่ายก็ถือว่ามันก็อาจจะมาจากการที่เรียกว่าคุณเป็นคนค่อนข้างที่จะมีใจเมตตาขี้สงสารชอบช่วยเหลือ อาจจะมีคนเข้ามาขอพึ่งพาขอความช่วยเหลือจากคุณ แต่ถามว่าจะปฏิเสธออกไหม ดวงนี้ไม่ค่อยกล้าปฏิเสธเท่าไหร่นักนะคะ แต่ก็อาจที่จะมีวิธีการป้องกันตัวเอง ไม่ได้จะให้ไปสมดทุกคน หรืออาจจะมีวิธีการพูดเกิดขึ้น อาจจะเจ็บมาเยอะหรือโดนมาเยอะแล้วมันก็เลยทำให้เราต้องกลายกลายเป็นคนที่ต้องป้องกันตัวเยอะขึ้น เพราะฉะนั้นชาวราศีพฤษภถ้าเราป้องกันตัวเกี่ยวกับเรื่องการช่วยเหลือไว้บ้างก็จะดี เพราะว่าคนที่เข้ามามาขอความช่วยเหลือจากเราเนี่ย เมื่อเขาได้จากเราไปแล้วเนี่ยเขาไปเลยนะ เขาหายไปเลยนะ เขาจะสาบสูญจากเราไปเลย ถ้าเมื่อไหร่ที่เราไปทวงเขา แต่ถ้าเรายังไม่ทวงเขา เขาก็อาจจะวนเวียนให้เรายังเห็นอยู่ หรือบางคนเนี่ยไม่ไปจากเราก็ได้ แต่ไม่ให้ไม่มี ไม่จ่ายจะทำไม เผลอๆทำท่านักเลงใส่เรา แล้วอาจจะทำให้กลายเป็นว่าต้องมีปากเสียงต้องทะเลาะเบาะแว้ง หรือมีเรื่องมีราวเกิดขึ้นกันได้นะคะ สำหรับชาวราศีพฤษภถ้าเกิดว่าสำหรับบางท่านที่มีประสบปัญหาเกี่ยวกับเรื่องการเงิน ต้องการความช่วยเหลือช่วยเหลือ อืม พูด <laughs> ลิ้นพันกันขออภัยนะคะ ต้องการความช่วยเหลือ อยากรู้ว่าเราจะไปขอความช่วยเหลือจากญาติพี่น้องจะได้ไหม ในที่นี้มองว่าถ้าสำหรับชาวราศีพฤษภเดือดร้อนจริงๆแล้วพี่น้องช่วยเหลืออะไรคุณไม่ได้นะคะ ญาติพี่น้องไม่ให้ความช่วยเหลือ ลังแต่จะมาดูถูกเราหรืออาจที่จะพูดจาทำให้เราเกิดอารมณ์ซะเปล่าๆ หรือบางคนเนี่ย เขาอาจจะให้ความช่วยเหลือเราก็ได้นะ แต่เขาอาจที่จะมีการให้เราเนี่ยเอาของไปการันตี อย่างเช่นว่าถ้าใครมีพอจะมีทรัพย์สิน มีบ้านที่เราไว้ไว้อยู่อาศัยแล้วแต่เงินทองเราไม่มี แต่ญาติพี่น้องอาจจะว่าเอาบ้านมาการันตีสิแล้วฉันถึงจะให้ยืม ทั้งๆที่บางทีเนี่ยทรัพย์สินที่เราไปการันตีกับเงินที่ยืมเนี่ยมันต่างกันลิบลับ แต่ไอ้ความที่เขาจะชอบคิดว่าพี่น้องกันกลัวด้วยเหรอ เป็นญาติกันกลัวด้วยเหรอ ตรงนี้แหละที่จะทำให้คุณน่ะอาจจะเสียทรัพย์สินไปได้โดยที่ ไม่คาดคิด โดยที่ไม่คิดว่าพี่น้องจะจะทำแบบนี้กับเรานะคะ เพราะว่าถ้าเขาทำเป็นสัญญาเกิดขึ้นแล้วเนี่ย ถ้าเขาตุกติกแล้วขึ้นมาเราก็ทำอะไรเขาไม่ได้เลยเหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นก็ระมัดระวังเกี่ยวกับการที่จะไปยืมญาติพี่น้องที่บางคนเจอญาติพี่น้องหัวหมอขึ้นมาเนี่ย มาดามเคยเจอมาแล้วนะ เป็นญาติของแม่เราเองแล้วก็โกงแม่เราไปแบบนี้นะคะ ทีนี้เรามาดูถึงว่าสำหรับใครที่คุณพ่อคุณแม่ยังมีชีวิตอยู่เราไปพึ่งพาคุณพ่อคุณแม่ได้ไหม ถ้าเราจะไปพึ่งพาคุณแม่ล่ะ ได้ไหม คุณแม่ก็โอเคนะ ได้อยู่นะ คุณแม่เป็นคนที่ รักครอบครัวอยู่แล้ว แต่บางทีเวลาเราไปขอความช่วยเหลือจากท่าน อาจจะไม่ได้เต็มจำนวน เพราะคุณแม่เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะ มีกฎมีระเบียบ อาจที่จะต้องขอขอรู้สักนิดก่อนว่าไอ้สิ่งที่จะเอาไปเนี่ยเอาไปทำอะไรนะคะ ไม่ใช่ว่าเรามาขอยืมปุ๊บแล้วจะได้ง่ายๆ เขาต้องดูเหตุผลของเราด้วยว่าเราเอาไปทำอะไรแล้วถึงเวลาเขาอาจที่จะไม่ได้ให้เรา ตรงตามที่เราขอ เพราะว่าถ้าดูตามเหตุผลแล้วมันไม่สมควรที่จะต้องให้ขนาดนั้น เขาจะให้แค่ตามเหตุผลเท่านั้น อาจจะได้แค่เพียงครึ่งเดียวของที่เราไปขอยืม หรือไปขอความช่วยเหลือ แต่สำหรับใครที่เดือดร้อนจริงๆ แล้วเราไปพึ่งพาขอความช่วยเหลือจากคุณพ่อล่ะ จะจะประสบความสำเร็จไหม ในที่นี้คุณพ่อเป็นคนที่ขี้ใจอ่อน ขี้สงสาร ขอคุณพ่อง่ายกว่าขอคุณแม่นะคะสำหรับใครที่คุณพ่อคุณแม่จากไปหมดแล้วนะคะ ญาติพี่น้องก็ไม่มี หรือมีก็น่ากลัว เพราะฉะนั้นเรามาดูว่าแล้วเราจะไปขอพึ่งพา ขอความช่วยเหลือจากเพื่อนเราจะได้ไหม เพื่อนยิ่งไม่ได้ใหญ่เลยนะคะ เพื่อนนี่ไปคาดหวังอะไรไม่ได้เลย ถ้าไปขอความช่วยเหลือจากเขาเนี่ย มันก็อาจจะกลายเป็นว่าอาจจะทำให้มี ทำให้เราเสียเพื่อนเกิดขึ้นได้ เขาอาจจะหงุดหงิดไม่พอใจหรือโกรธเราไปซะเฉยๆอย่างนั้นเลยก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นสำหรับใครที่ทำงานประจำอยู่ แล้วคิดว่าอยากที่จะไป ขอความช่วยเหลือจากบริษัท ไปขอกู้บริษัท หรือไปขอยืมเงินเบิกก่อนล่วงหน้า ดูซิว่าทางบริษัทจะยอมไหม บริษัทไม่ยอมอยู่ดี เพราะฉะนั้นชาวราศีพฤษภพึ่งพาตัวเองดีที่สุดสำหรับใครที่เดือดร้อนเรื่องเงิน หาหาคนพึ่งได้ยากมากนะคะ ทีนี้สำหรับใครที่มีเงินทุนอยู่แล้ว อยากจะรู้ว่า <coughs> ถ้าจะทำธุรกิจในช่วงปลายปีนี้เพื่อมันจะส่งผลว่าปลายปีเราเริ่มต้นแล้วเดี๋ยวปีหน้ามันจะมันเผื่อมันจะจะบูมจะดีขึ้นมา อยากรู้ว่าจะลงทุนทำธุรกิจในช่วงเดือนธันวาคมเนี่ยจะส่งผลประสบความสำเร็จไหม แล้วควรทำใกล้บ้านหรือไกลบ้านดี เรามาดูนะคะว่าสำหรับชาวราศีพฤษภเนี่ยมีโอกาสที่จะ ทำอะไรที่มันใกล้บ้านจะดี ดีในที่นี้อาจจะคุณอาจที่จะไม่ได้ทำอย่างเดียวด้วย อาจจะทำหลายๆอย่างในเวลาเดียวกันแล้วถามว่าทำได้ไหมทำได้แต่ต้องระมัดระวัง การทำของคุณคุณอาจที่จะไม่ได้ทำคนเดียว คุณอาจจะมีหุ้นส่วนเกิดขึ้น ทีนี้ถ้าการมีหุ้นส่วนเกิดขึ้นเนี่ย คุณก็ต้องดูนะ ดูในสัญญาให้ดีๆ หรือถ้ามีการหุ้นส่วนกับใครเกิดขึ้นแล้วเนี่ย คุณจะต้องทำสัญญาสัญญากันเป็นลายลักษณ์อักษร ไม่ใช่ว่า เอ้ย ใช้สัญญาใจ แล้วพอเวลาธุรกิจมันดีขึ้นมาเนี่ย แล้วใครอิทธิพลใหญ่กว่า แล้วเขาก็เขาคิดว่า เอ้ย รายได้มันดีละ แล้วเกิดว่าเขามีอิทธิพลที่ใหญ่กว่าเรา เขาจะฮุบตรงนั้นไปเลย คุณจะสูญเสียตรงนี้ได้นะคะ เพราะฉะนั้นไม่ว่าคุณจะทำอะไรกับใครก็แล้วแต่ มันจะธุรกิจเล็กหรือธุรกิจใหญ่ ถ้ามันมีหุ้นส่วนเกิดขึ้น คุณควรทำเป็นลายลักษณ์อักษรให้แน่นอน ถ้าคุณไม่ทำให้ดี คุณมีปัญหาแน่นอน แล้วคุณก็จะมีเรื่องราวตามมาที่หลังได้ แต่สำหรับใครที่อยากจะไปทำไกลบ้านล่ะ ต่างถิ่นต่างแดนถามว่าจะทำได้ไหม มาดามมองว่าทำได้ไม่นาน ทำได้ไม่นานคุณก็เลิก เพราะว่าไอ้การเดินทางบ่อยๆ คุณมีความรู้สึกว่ามันเหนื่อยเกินไป มันก็เลยกลายเป็นว่าถามว่าทำ ทำแล้วดีไหม ทำแล้วดีช่วงแรกๆนะ แล้วไอ้การเดินทางไปๆมาๆบ่อยๆเนี่ยมันก็เลยทำให้เราตัดสินใจที่เรียกว่าไม่ทำดีกว่า หรืออีกอย่างหนึ่งก็คือว่าการที่เราทำไกลบ้านมากเกินไปแล้วเราขาดการพักผ่อน ระวังการมีอุบัติเหตุระหว่างการเดินทางเกิดขึ้นได้ด้วยนะคะ ก็เลือกเอาตัดสินใจเอาว่าจะเอาแบบไหน แต่สำหรับบางคนที่เล่นหุ้นอยู่อยากรู้ว่าหุ้นเดือนนี้ของคุณจะเป็นอย่างไร มาดามมองว่าสำหรับใครที่เล่นหุ้นระยะยาวโอเคกว่า สำหรับชาวราศีพฤษภไม่ควรเล่นหุ้นระยะสั้น เล่นหุ้นระยะยาวมันเป็นการกินกินกำไรเอ่อจากเงินปันผลจะโอเคกว่าที่จะมานั่งเก็งกำไรว่าลุ้นว่าเอ้ยเดี๋ยว หุ้นขึ้นเดี๋ยวหุ้นลงเงี้ย สำหรับชาวราศีพฤษภไม่เหมาะนะคะ แต่สำหรับใครที่เล่นเกี่ยวกับเรื่องอสังหาริมทรัพย์ซื้อมาขายไปหวังเอามาเก็งกำไรในช่วงเดือนธันวาคมนี้สำหรับชาวราศีพฤษภจะดีไหม มาดามมองว่าจะเจอที่ดีนะ <coughs> แต่ที่เจ้าที่แรง ซื้อมาแล้วขายยาก ซื้อมาแล้วอยู่กับเราอีกยาวเลยนะคะ ซื้อมาแล้วไม่ไปจากเราง่ายๆ เพราะเจ้าที่แรงเหมือนว่ามันเป็นที่เก่าที่แก่ที่แต่ดั้งเดิมเรามาแต่ปางไหนไม่รู้แหละ แล้วบังเอิญเรามาเจอเข้าพอดีแล้วถูกชะตา แล้วเราก็ขายไม่ได้ กลายเป็นว่าที่อันนี้ซื้อมาแล้ว คนที่จะเป็นเจ้าของคือเราเท่านั้นนะคะ แต่สำหรับใครที่ทำงานประจำอยู่อยากรู้ว่าเจ้านายลูกน้องบริวารเพื่อนร่วมงานคิดอย่างไรกับเรา เรามาดูที่เพื่อนร่วมงาน เพื่อนร่วมงานมองว่าคุณเป็นคนจิตใจดีนะ พูดจาน่ารัก เพราะฉะนั้นเพื่อนร่วมงานรักใคร่คุณดีนะคะ แต่สำหรับเอ่อเจ้านายเจ้านายเป็นคนที่หงุดหงิดง่าย อารมณ์เหวี่ยงง่าย แล้วก็จะมักมีปัญหากับลูกน้องอยู่ตลอดเวลา อาจจะเข้ามาแล้วมาจู้จี้จุกจิกบ่นนู่นบ่นนี่บ่นนั่น หรือสั่งงานแล้วงานไม่ได้ดังใจก็จะเจอบ่นนะคะ เพราะฉะนั้นจะเจอเจ้านายเป็นคนค่อนข้างจู้จี้ขี้บ่น ขี้โมโหหงุดหงิด อารมณ์รุนแรง เหวี่ยงง่าย แล้วก็เป็นคนที่สั่งอะไรแล้วต้องให้ได้ดังใจนะคะ <coughs> สำหรับใครที่มีธุรกิจส่วนตัวอยากรู้ว่าลูกน้องของคุณเป็นคนยังไง ลูกน้องเป็นคนที่ทำงานแบบเลื่อยเฉื่อย ไม่ไม่กระตือรือร้น คุณก็เตรียมหาลูกน้องใหม่ได้เลย เพราะลูกน้องเป็นคนค่อนข้างที่เรียกว่า ทำงานเอาใช้อารมณ์ แล้วแต่อารมณ์ วันนี้ฉันมีอารมณ์ทำฉันก็ทำ วันนี้ฉันไม่มีอารมณ์ทำฉันก็นั่งเล่น เพราะฉะนั้นลูกน้องอาจจะเป็นการที่เรียกว่าทำงานแบบว่าขอให้มันหมดไปวันวันหนึ่งขอให้มันผ่านไปเดือนเดือนหนึ่งเดี๋ยวถึงสิ้นเดือนก็ก็ได้เงินเดือนแล้ว มันจะเป็นลักษณะนั้น เพราะฉะนั้นงานที่ทำเนี่ยบางทีมันออกมา ไม่คุ้มค่ากับค่าจ้าง แล้วก็บางทีงานอาจจะล่าช้า ส่งงานไม่ทันเกิดขึ้นได้นะคะ ก็มองมองหาลูกน้องไว้บ้างก็จะดีนะคะ มองหาลูกน้องใหม่ นี้สำหรับชาวราศีพฤษภถ้าบางท่านอยากรู้ว่าความรักล่ะ ความรักของชาวราศีพฤษภในช่วงเดือนนี้จะเป็นอย่างไรนะคะ สำหรับคนโสดก็มีเกณฑ์ที่จะมีคนที่เป็นผู้ใหญ่กว่าเข้ามา หรือบางคนอาจจะเจอคนที่ หรือเจอชาวต่างชาติที่มีอายุมากกว่า แต่ถ้าสำหรับใครที่ไม่ใช่ชาวต่างชาติ ฉันไม่ชอบคนต่างชาติ ฉันชอบคนไทย คุณก็อาจจะเจอคนที่ อยู่ต่างจังหวัดหรืออยู่ที่ที่ไกลๆจากเราอยู่ถิ่นฐานบ้านเกิดที่ห่างไกลจากเรา แล้วบังเอิญอาจจะมาทำงานแล้วมาเจอกัน แล้วก็เขาก็เป็นคนที่มีนิสัยที่เป็นผู้ใหญ่แล้วก็เป็นคนที่อายุมากกว่าเราพอสมควรเลยแหละนะคะ อันเนี้ยจะดูแลรักใคร่เราอย่างด้วยความเขาเรียกว่ารักเราเหมือนพ่อรักลูก รักเราเหมือนแม่รักลูกอะไรประมาณเนี้ยนะคะ ก็ดูแลเอาใจใส่เราอย่างเต็มที่ แล้วก็ support เราได้นะคะสำหรับใครที่มีครอบครัวแล้วแต่งงานแล้วช่วงนี้เป็นช่วงระหองระแหงระหว่างคู่ครองของคุณนะคะสำหรับชาวราศีพฤษภอาจจะมีปัญหาจากการที่เรียกว่าคุณมีเสน่ห์ ตัวคุณมีเสน่ห์แล้วทำให้คู่ครองของคุณเนี่ยเขารู้สึกว่าระแวงคุณแล้วอาจจะมีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งกันจากการหวาดระแวงของเขาเพราะฉะนั้นน่ะเราควรเคลียร์ตัวเราให้เขารู้ว่าเราไม่ได้เจ้าชู้มันอย่างที่เขาคิดมันก็จะได้ไม่มีปัญหาไม่ใช่พอเขาโมโหปุ๊บเราก็โมโหกลับเราก็ควรอธิบายด้วยเหตุผลดีๆไปมันจะได้ไม่มีเรื่องราวกันเกิดขึ้นนะคะ <coughs> เรามาดูสุขภาพ <coughs> สุขภาพของชาวราศีพฤษภนะคะก็ให้ระวังเรื่องเกี่ยวกับภูมิแพ้นะคะใครที่เป็นภูมิแพ้อยู่ก็มีเกณฑ์ที่จะอากาศมันเดี๋ยวก็ร้อนเดี๋ยวก็หนาวเดี๋ยวก็อยู่ๆก็มีฝนเพราะฉะนั้นมันอาจจะมีการเรียกว่าอากาศเปลี่ยนแปลงแบบแปรปรวน เราก็อาจที่จะกลายเป็นว่ามีน้ำมูกมีเสมหะมีไอมีจามมีเจ็บคอเกิดขึ้นเหมือนอย่างมาดามเป็นในตอนนี้ เดี๋ยวมันก็ร้อนเดี๋ยวมันก็หนาวอยู่ดีๆเสมหะก็เยอะมากแล้วก็ทุกคลิปและแต่จริงๆมาดามเป็นคนมีเสมหะมาตั้งแต่เด็กๆแล้วมันเรียกว่าตั้งแต่เกิดเลยก็ได้จำความได้ก็ต้องกระแอมอย่างเงี้ยอยู่ตลอดเลยแล้วยิ่งเราอายุเยอะจะหกสิบแล้วอ่ะมันก็เลยทำให้เรายิ่งสุขภาพข้างในเราก็เริ่มเสื่อมโทรมลงมันก็เลยเป็นปัญหาตรงนี้เกิดขึ้นทำให้กระแอมบ่อยๆอย่าว่ากันนะคะทีนี้สำหรับชาวราศีพฤษภให้ระวังเกี่ยวกับเรื่องความดันด้วยนะใครที่อายุห้าสิบอัพแล้วควรไปตรวจเช็คนะคะถ้ามีอาการปวดหัวบ่อยๆก็ไม่ควรปล่อยไว้เพราะมีเกณฑ์จะเป็นความดันสูงเกิดขึ้นได้ระวังการเจ็บคอไอจามมีเสมหะนะคะต่อมทอนซิลอักเสบหรือว่าอาจจะมีอาการของใครที่เคยเป็นไทรอยด์ก็จะเป็นไทรอยด์เกิดขึ้นได้ ระวังการที่นั่งทำงานนานๆเกินเกินไปออฟฟิศซินโดรมมาแน่นอนสำหรับชาวราศีพฤษภพฤษภนะคะ เอ่อแขนบ่าไหล่เอวหลังสะโพกต้นขาเป็นหมดเลย เพราะฉะนั้นเวลานั่งทำงานอย่าทิ้งช่วงหลายชั่วโมงเกินไป ถ้าเป็นไปได้ควรที่เรียกว่าสองชั่วโมงควรจะลุกขึ้นทีนึงนะคะ เพื่อที่จะเอ่อเขาเรียกว่ายืดแข้งยืดขาทำให้เส้นสายเราไม่ยึดนะคะ ชาวราศีพฤษภเนี่ย ถ้าเกิดว่า เรานั่งนานเกินไปบอกได้เลยว่าแขนบ่าไหล่เนี่ยไหล่ติดกล้ามเนื้อแขนอ่อนแรงจะเกิดขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นเวียลุกขึ้นยืนแล้วเดิน ไปเข้าห้องน้ำก็ได้ เพื่อให้มันมีการขยับเขยื้อนตัวเกิดขึ้น แล้วก็เอ่อเหวี่ยงแขนไปข้างหน้าข้างหลังยกแขนขึ้นขึ้นลงลงบ้าง ให้มีการได้ออกกำลังกายเกิดขึ้น จะทำให้ มันไม่เป็นอาการแบบนี้ แล้วก็การที่นั่งแล้วขาแล้วกดกับเก้าอี้มากๆ เส้นเลือดมันจะตีบได้นะคะ จะตีบจะตันได้ หรือเส้นเลือดฝอยเราเนี่ยมันอาจจะอุดตันเพราะเลือดมันเดินไม่ได้ มันถูกกดทับนานๆนะคะ ทีนี้เรามาดูถึงการที่ใครที่ชอบ เขาเรียกว่ากินอาหารไม่เป็นเวลาหรืออดอาหารหรือบางทีใครที่กำลังคิดลดความอ้วน <coughs> ด้วยการกินอาหารไม่เป็นเวลาหรืองดมื้ออาหารลงไป ระวังการเป็นโรคกระเพาะนะคะ แล้วโรคกระเพาะของคุณมีโอกาสที่จะเป็นรุนแรงเกิดขึ้นได้ด้วยสำหรับชาวราศีพฤษภหรือใครที่เคยเป็นอยู่แล้วก็ระมัดระวังเรื่องโรคกระเพาะจะย้อนกลับมาได้นะคะ สำหรับใครที่อายุห้าสิบอัพระวังเกี่ยวกับเรื่องโรคหัวใจหน่อย เรื่องโรคหัวใจในที่นี้มันอาจจะหมายถึงเกี่ยวกับเรื่องเส้นเลือดนะคะ ไขมันอุดตัน ไขมันเอ่อเส้นเลือดตีบตันเกิดขึ้นนะคะ แล้วก็ระบบลำไส้โอ้ราศีพฤษภนี่หลายจุดเลยนะ แต่ใครที่เกิดราศีพฤษภก็ไม่ต้องเอาไปสมดทุกจุดนะ เอาเป็นบางส่วนพอนะคะสำหรับบางคนที่ เอ่อไม่ค่อยได้ลุกขึ้นเดิน แล้วมันเหมือนกับว่าลำไส้เราเนี่ยมันไม่ได้แกว่ง มันไม่ได้ออกกำลังกาย มันเลยทำให้ระบบขับถ่ายของเราเนี่ยมันผิดปกติ มันอาจจะทำให้เราสองเดือนสามเอ้ยสองสองเดือนสองวันสามวันค่อยถ่ายทีนะคะ มันก็เลยจะทำให้เป็นลำไส้อุดตันเกิดขึ้นได้ หรือเขาเรียกว่าลำไส้ขี้เกียจอ่ะ มันไม่บีบ มันไม่บีบเอาอาหารออกมา มันไม่บีบเอากากอาหารออกมา มันก็เลย มันก็จะทำให้อุดตันแล้วมันก็ส่งผลให้ กลายเป็นอย่างอื่นเกิดขึ้นได้นะคะ ระวังมันจะแปรเปลี่ยนกลายเป็นอย่างอื่นเกิดขึ้นได้ แล้วมันจะต้องมาทำให้เรารักษาเสียเงินเสียทองมากในภายหลังนะสำหรับใครที่ชอบนั่งนานๆแล้วกั้นปัสสาวะเดี๋ยวค่อยไปฉี่เดี๋ยวค่อยไปฉี่ระวังการเป็นมะเร็งใน ไอ้มะเร็งขออภัยค่ะ นิ่วในถุงน้ำดีแล้วก็นิ่วในกระเพาะปัสสาวะนะคะ ระวังการติดเชื้อเกิดขึ้นได้ด้วยนะ ติดเชื้อในกระแสเลือดนะคะ เพราะว่ากั้นปัสสาวะนานๆแล้วกระเพาะปัสสาวะอักเสบ แล้วถ้ามันฉี่ติดขัดมากๆเนี่ยบางทีมันเป็นเอ่อมันมาติดเชื้อในกระแสเลือดเกิดขึ้นได้นะคะ สำหรับใครที่ อยากจะมีลูกใน ในช่วงเดือนนี้ชาวราศีพฤษภมีเกณฑ์ที่จะท้องได้ด้วยนะคะ มีเกณฑ์ท้องได้นะ และอีกส่วนหนึ่งที่ต้องระวังก็คือระวังช่วงน่องข้อเท้านะคะน่องกับข้อเท้าระวังการที่การเดินการเหินหรืออุบัติเหตุที่จะทำให้ข้อเท้าพลิกข้อเท้าแพลงแต่อาจจะในที่นี้มองว่าจะถึงระวังข้อเท้าหักได้ด้วยนะคะเพราะฉะนั้นชาวราศีพฤษภต้องระมัดระวังสุขภาพแทบจะทั้งตัวเลยแต่มันไม่ได้หมายถึงว่าชาวราศีพฤษภทุกคนจะต้องเป็นโรคนี้ทั้งหมดอาจจะเป็นตรงจุดนู้นตรงจุดนี้เป็นเพียงบางจุดเท่านั้นแต่อันนี้พูดโดยรวมว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างสำหรับว่าชาวราศีพฤษภมีเกณฑ์จะมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นไหมมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นแบบไม่คาดคิดแต่มันไม่ใช่เกี่ยวกับ <coughs> เกี่ยวกับการเดินนะคะไม่เกี่ยวกับทางเรื่องยวดยานพาหนะเกี่ยวกับการเดินที่คุณอาจจะเดินเร็วเกินไปนะคะแล้วมันอาจจะไปเตะนู่นเตะนี่สะดุดนู่นสะดุดนี่ทำให้ข้อเท้าพลิกข้อเท้าแพลงถ้าแค่ข้อเท้าพลิกข้อเท้าแพลงก็โอเคไม่เป็นไรระวังเกี่ยวกับว่าข้อเท้าจะหักได้ด้วยข้อเท้าหลุดข้อเท้าหักเกิดขึ้นได้นะคะมีเกณฑ์ที่จะมีอุบัติเหตุแต่ว่าถามว่าจะมีคดีความอะไรเกิดขึ้นไหมในนี้มองว่าไม่มีคดีความเกิดขึ้นนะคะ สำหรับชาวราศีพฤษภใครที่ วัยรุ่นวัยเรียนนะคะในช่วงเดือนธันวาคมนี้อยากรู้ว่าผลการเรียนของชาวราศีพฤษภจะเป็นอย่างไรนะคะมันเป็นช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อแล้วนะมันใกล้ที่จะจบปีการศึกษาแล้วนะอยากจะรู้ว่าการเรียนของคุณในช่วงเดือนนี้จะเป็นอย่างไร ชาวราศีพฤษภช่วงการเรียนในช่วงเดือนนี้ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นักนะต้องตั้งอกตั้งใจให้มากกว่านี้มันเหมือนว่า ใครที่เขาเรียกว่า ใครที่ชอบโดดเรียนอ่ะ ก็ยังยังยังคงโดดเรียนอยู่อย่างนั้นอาจจะโดดเรียนไปเที่ยวแล้วไม่ค่อยใส่ใจเรียนพอผลการเรียนออกมาเกรดคุณไม่ค่อยดีนะในช่วงเดือนนี้เพราะฉะนั้นคุณต้องตั้งใจให้มากกว่านี้ขยันให้มากกว่านี้ไม่งั้นน่ะจบแล้วเกรดไม่สวยแน่นอนนะคะสำหรับชาวราศีพฤษภนะ ทีนี้เรามาดูถึง คนที่ราศีนี้ มุมมองของสังคมมองคุณว่าคุณเป็นคนอย่างไรนะคะคนภายนอกมองว่าคุณเป็นคนที่จริงๆแล้วเป็นคนพูดจาน่ารัก พูดเก่งมีเสน่ห์ทางด้านการพูดแล้วก็ บางทีพูดจาโน้มน้าวได้ดีนะคะเป็นคนที่พูดจาน่าเชื่อถือ ดังนั้นจึงมีคนรักใคร่คุณมากนะคะอาจจะเป็นคนที่คุณมีเสน่ห์ทั้งเพศตรงข้ามและเพศเดียวกัน นี่เรามันก็เลยจะส่งผลให้ว่างั้นธุรกิจที่คุณทำล่ะมันจะดีไหมนะคะสำหรับใครที่ทำธุรกิจอยู่แล้วในช่วงเดือนนี้ในเมื่อเรามีเสน่ห์แบบนี้พูดจาโน้มน้าวได้ดีมาดูซิว่าธุรกิจจะประสบความสำเร็จไหมสำหรับชาวราศีพฤษภธุรกิจมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จได้สูงเลยแล้วก็มีโอกาสที่จะ อาจจะขยายสาขาหรือไม่ก็อาจที่จะหาอะไรมาทำเพิ่มเติมได้มากกว่าเดิมนะคะคุณมีโครงการคิดที่จะทำนู่นทำนี่อีกเยอะเลยนะสำหรับชาวราศีพฤษภนะคะ ก็มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จได้อย่างอย่างที่ใจเราปรารถนา แต่ว่าต้องใช้ความพยายามมากหน่อย แต่ว่าไม่ว่าจะทำอะไรก็แล้วแต่ ต้องระมัดระวังเรื่องการเซ็นสัญญาเอ่อถ้ามีสัญญิงสัญญาอะไรที่เกิดขึ้น คุณต้องอ่านให้รอบคอบ หรือถ้าทำธุรกิจอะไรแล้วมีคนที่มาขอเครดิต ก็ต้องดูด้วยนะว่าต้องระมัดระวังเรื่องเงินเงินทองทองหน่อยที่ลูกค้าอาจจะจ่ายเงินคุณไม่ตรงตามเวลาหรืออาจจะชักดาบกันเกิดขึ้นได้นะคะ ต้องระวังแค่ตรงช่วงนี้เท่าเรื่องนี้เท่านั้นนะ แต่ไอ้เรื่องอื่นแล้วเรื่องที่เราจะทำให้ธุรกิจเราขยายตัวได้ไหมทำธุรกิจตัวนี้แล้วไปทำอย่างอื่นเพิ่มได้ไหมหรือหาอะไรมาเสริมเพิ่มเติมขึ้นมาอีกได้หมดเลยนะคะ มันเป็นจังหวะจังหวะดีของคุณ ทีนี้เรามาดูถึงเรื่องโชคลาภกันบ้างสำหรับชาวราศีพฤษภโชคลาภไม่มีนะคะ โชคลาภยังไม่มีในที่นี้ ไม่ว่าจะลาภลอย ไม่ว่าจะลาภเกี่ยวกับอะไรก็แล้ว แต่ตอนนี้ดีที่สุดก็คือตั้งหน้าตั้งตาทำงานของเราไป สิ่งหนึ่งที่ต้องระวังสำหรับชาวราศีพฤษภคือคำพูด อย่าพูดจาแรง อย่าพูดจาแข็งเกินไป อย่าอารมณ์ร้อนเกินไป ในที่นี้เขาเตือนว่าสิ่งที่จะเสียสำหรับคุณก็คือการที่อารมณ์ร้อนพูดจาแรงแล้วจะทำให้เกินทำให้คุณเกิดปัญหาขึ้นได้ เพราะฉะนั้นเรามาดูว่าถ้าเป็นแบบนี้ ศัตรูมีไหมศัตรูลับๆศัตรูเปิดเผยมีไหมศัตรูเปิดเผยมีแน่นอนนะคะ ศัตรูเปิดเผยเนี่ยจ้องทำลายคุณอยู่ สิ่งเดียวที่คุณจะเอาชนะเขาได้คือการที่ทำอ่อนน้อมถ่อมตนเข้าไปนะคะ เราอ่อนซะอย่างเขาแข็งให้ตายเขาก็ทำอะไรเราไม่ได้ ในเมื่อเราหยวนหยวนยอมยอมเราไม่สนใจ อยากจะทำอะไรทำไปเลย เดี๋ยวเขาก็อ่อนกำลังไปเอง แต่ถ้าคุณไปปะทะกับเขาเมื่อไหร่บอกได้เลยว่า มันมีแต่จะพังกับพังเท่านั้นเองนะคะ ต่อเราอย่าไปชะล่าใจว่าจะมีใครมาหนุนหลังเรา บางทีคนหนุนหลังเขาก็อาจที่จะต้องไม่ได้หนุนหลังเราสม่ำเสมอนะคะ อาจจะเป็นการที่เรียกว่าหนุนหลังได้เป็นบางช่วงบางตอนเท่านั้น เพราะเขากลัวว่าเดี๋ยวจะเกิดตาเล็กตาใหญ่เกิดขึ้นนะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องดีที่สุดคืออย่าทำให้คนที่เขาเป็นผู้ใหญ่เนี่ยเขาลำบากใจ เราก็ป้องกันตัวเราเองไว้ก่อน คนที่นิ่งคนที่เฉยไม่ใช่คนแพ้นะ คนที่แพ้นั่นแหละคือคนที่ตีโพยตีพายโวยวาย เพราะที่เขาโวยวายเพราะอะไร เพราะเขาทำอะไรเราไม่ได้ไง เขาก็ยิ่งจะโวยวายยิ่งจะตีโพยตีพาย จะทำให้เรารู้สึกว่าเราเดือดร้อน แต่ถ้าเราไม่เดือดร้อนคนที่เดือดร้อนคือคนที่กระทำนะคะ ทีนี้เรามาดูถึงว่าศัตรูลับๆมีไหมศัตรูลับๆก็มีนะ แต่ศัตรูลับๆเนี่ย จะมาในลักษณะของการที่เรียกว่าเขาเป็นคนเก่งนะ แล้วเขาก็เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะมีอิทธิพลเหนือเราด้วย เพราะฉะนั้นสิ่งที่ทำได้เหมือนกันเลย คือคุณต้องอ่อนเขาไว้แหละ เขาจะได้ทำอะไรคุณไม่ได้ เพราะเขามีโอกาสที่จะทำให้คุณอะ หลุดออกจากตำแหน่งได้นะคะ หรือหลุดออกจากสิ่งที่คุณกำลังทำอยู่ได้ เพราะฉะนั้นต้องระวังทั้งศัตรูลับๆและศัตรูเปิดเผย ดีที่สุดคือไม่ชนกับใครเป็นดีที่สุด ถ้าชนเมื่อไหร่มีปัญหาแน่นอนนะคะ ค่ะ ทีนี้ก็ สำหรับชาวราศีพฤษภมาดามก็ต้องเตือนนิดนึงว่า คุณห้ามแข็ง พูดจาอย่าแรง แล้วคุณถึงจะรอด ถ้าคุณพูดแข็งพูดจาแรง คุณมีโอกาสที่จะพังอย่างเดียวเลยนะคะ ทางที่ดีแล้วควรที่จะสวดมนต์บ้างนะคะ สวดมนต์นั่งสมาธิแล้วแผ่ส่วนกุศล อุทิศส่วนกุศลให้กับสรรพสัตว์ แล้วก็อุทิศส่วนกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวรนะคะ ถ้าเกิดเรารู้ตัวว่าคนไหนเป็นคนที่กระทำเรา หรือคนไหนเป็นคนที่เป็นศัตรูกับเรากำลังคิดร้ายต่อเราอยู่ เราก็อุทิศส่วนกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวรของคนคนนั้นไป ทุกวันทุกวันทุกวันแล้วกล่าวขออโหสิกรรมด้วยนะ ขออโหสิกรรมต่อเจ้ากรรมนายเวรแล้วชีวิตมันจะค่อยๆเปลี่ยน มันไม่ได้เปลี่ยนฮวบฮาบนะคะ มันค่อยๆเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีขึ้น ก็จบคำพยากรณ์สำหรับชาวราศีพฤษภแล้วค่ะ พบกับมาดามได้ใหม่ในคลิปถัดไปสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ